เครื่องเส้นของชาวบ้านนะครับ หรือใครที่ไม่สบายนะครับป่วย นะครับ ผมว่าสามารถมาขอพรได้นะครับ เพราะว่าเป็นเหมือน อาจุดศูนย์กลางของโรงพยาบาลเก่านะครับ สวัสดีครับ ก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ พอดีเพิ่งบวชมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบัวลายนะครับ อยู่ที่อโรคยาสารนะครับ หรือว่าโรงพยาบาลสมัยก่อนนั่นเองนะครับ อโรคยาสารตรงนี้นะครับ จะอยู่ ก่อนขึ้นเขาพนมรุ้งนะครับ คราวที่แล้วนะครับ เราไปปราสาทบ้านบุมานะครับ หากใครไปปราสาทบ้านบุมาแล้วนะครับ จะผ่านอโรคยาสารตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นเขาพนมรุ้งนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางเส้นเดียวกันเลยนะครับอาจเป็นปราสาทที่ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงมากนักนะครับ เพราะว่าเป็นปราสาทเล็กๆนะครับ แต่ว่ามีความสำคัญต่อ คนในสมัยก่อนค่อนข้างมากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ วันนี้ ครับนี่เป็นบริเวณรอบๆของตัวโบราณสถานนะครับ ก็ที่นี่เขาจะเรียกว่ากุฏิฤาษีบ้านหนองบัวลายนะครับ ทางด้านหน้าจะเป็นศิลาแลงยกพื้นสูง นะครับ ซึ่งพุ่งไปทางปราสาทประธานนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ ก็จะมีอาคารที่เป็นไม้นะครับสำหรับพวกพราหมณ์นะครับ ที่เป็นทำหน้าที่เป็นแพทย์นะครับ หรือว่า คนที่มีความรู้ทางด้านการจ่ายยานะครับ บริเวณรอบๆของตัว ปราสาทนะครับ แล้วก็จะมีพวก อาคารสำหรับคนป่วยนะครับ ที่ทำจากไม้ ปัจจุบันก็ ผ่านมาพันปีนะครับ เสื่อมสลายไปตามกาลเวลานะครับ การป่วยในสมัยก่อนนะครับ มักจะ ถูกมองว่าเกิดจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูตผีปีศาจนะครับ เจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ในสมัยของโบราณนะครับ ก็จะมีนักบวชนะครับ หรือว่า พราหมณ์ นะครับทำหน้าที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ประจำอยู่อโรคยาศาลาแบบนี้นะครับคำว่าอโรคยาศาลานะครับ หากแปลจะหมายความว่าศาลาที่ ปราศจากโรคภัยนะครับ ที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ ได้โปรดให้สร้างขึ้น นะครับ ตามเส้นทางราชมัคคา จำนวน หนึ่งร้อยสอง แห่งนะครับ ในประเทศไทยก็จะมีอยู่หลายแห่งเช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะนะครับจะเป็นปราสาทหิน ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งมีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นหินศิลาแลงนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี้จะเป็น โคปุระทางด้านหน้านะครับ จะมี กำแพง เป็นศิลาแลงนะครับ แล้วก็มีพวกซุ้มประตูนะครับ ที่ทำจาก หินทรายสีชมพูนะครับ ซึ่ง เป็นหินทรายชนิดเดียวกันที่ใช้สร้าง ตัวปราสาทพนมรุ้งนะครับ ดูจากความหนาแน่นแล้วก็น่าจะหนาแน่นพอสมควรนะครับ เป็นหินทรายที่สามารถใช้แกะสลักได้เลย นะครับ ตัวอโรคยาศาลานี่นะครับ จะถูกสร้างให้เหมือนกับ บ้านมีไฟ นะครับ วัตถุประสงค์คล้ายๆกันนะครับ ก็คือบ้านมีไฟเนี่ย บ้านบุที่เราไปดูเมื่อก่อนนะครับ จะอยู่ในเส้นทางเดียวกันเหมือนกัน นะครับ บ้านพักคนมีไฟหรือจะมีวัตถุประสงค์เพื่อในตอนกลางคืนนะครับ เวลาเดินทางนะครับ มันก็จะมืดนะครับ บ้านมีไฟนี้จะเหมือนมีไฟอยู่สว่างตลอดเวลานะครับทำให้ผู้ เดินทางนะครับ รู้ว่าต้องเดินไปทางไหนนะครับ รวมถึงอโรคยาศาลาที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น จุดที่เอาไว้รักษาผู้ป่วย ประจำทางนะครับ แล้วก็จะมีศาสนสถานตรงนี้นะครับ ไว้ เหมือนทำพิธีกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งจะถูกสร้างขึ้นในระยะช่วงคนเดินทางนะครับ ในหนึ่งวันนะครับ ก็จะห่างกัน โดยประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ต่อจุดนะครับ ลักษณะเด่นก็คือสร้างด้วยศิลาแลงนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ ปราสาททุกที่นะครับ จะมีองค์ประกอบ ที่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีขนาดแตกต่างกัน ตาม ภูมิศาสตร์ของของแต่ละที่นั่นเองนะครับ ก็คือจะมีตัว องค์ปราสาทประธานอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วนะครับ มีซุ้มโคปุระทางทางด้านหน้านะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก นะครับ มีบรรณาลัยนะครับ ไว้เก็บ คัมภีร์ทางศาสนาหรือว่าพวก เทวรูปที่สำคัญต่างๆนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ปัจจุบันก็เหลือแต่ฐานแล้วนะครับ ปางประธานนะครับ มีแผนผังเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ มีปางรูปทรงพุ่มนะครับ พุ่งสู่ทางด้านบนนะครับ มีมุกยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับ ทางด้านหน้า มีประตูเดียวทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ที่เหลือเป็นประตูหลอก มีหน้าต่างทางด้านทิศใต้หนึ่งบานนะครับ และจะมีกำแพงแก้วล้อมรอบนะครับ ปัจจุบันก็ พังทลายนะครับ แต่ก็ยังเห็นเป็นรูป ล้อมรอบตัวปราสาทประธานอยู่นะครับ จะเห็นว่าปราสาทไม่ได้มีความ วิจิตรมากนักนะครับ จะมี หินแกะสลักเป็นบางส่วนนะครับ ซึ่งตัวแกะสลักเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวหินทรายนะครับ ตัวหินศิลาแลงจะเป็น พื้นฐานนะครับ หากเราสังเกต นะครับ ปราสาทหลายๆหลังนะครับ ถ้าเป็น หินทรายเนี่ยจะเป็นส่วนที่ใช้แกะสลัก นะครับ ถ้าเป็นปราสาทที่เป็นหินศิลาแลงเนี่ยจะเป็นปราสาทที่ มีความ สำคัญ รองลงมานะครับ ด้านหน้าปราสาทประธานนะครับ ก็ทางซุ้มประตู ทางด้านหน้า จะเป็นหินทรายนะครับ ไม่มีทับหลังนะครับ ก็จะเป็นเครื่องเซ่นของชาวบ้านนะครับหรือว่าผู้ที่มากราบไหว้สักการะนะครับ ก็ใครที่ไม่สบายนะครับป่วย นะครับผมว่าสามารถมาขอพรได้นะครับเพราะว่าเป็นเหมือน จุดศูนย์กลางของโรงพยาบาลเก่านะครับ อันนี้มุกยื่นทางด้านหน้านะครับ มีหน้าต่าง บานหนึ่งหันไปทางทิศใต้นะครับ นี่จะเป็นใจกลางปราสาทประธานเลยนะครับ ก็มีเครื่องเซ่นไหว้ของ ผู้ที่มากราบไหว้สักการะนะครับด้านในไม่มี ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีแท่นวางเทวรูปอะไรเลยนะครับแต่ผมสังเกตเห็นว่าจะวางอยู่ทางด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลงมานะครับ มีประตูเข้าออกทางด้านเดียวนะครับก็คือ ทางทิศตะวันออก นะครับตรงนี้นะครับ โครงสร้างหลุมตรงนี้สันนิษฐานว่า เหมือน เป็น ที่วางเสาไม้นะครับ เพราะสมัยก่อนมันจะไม่ได้เป็นเป็น ปราสาทที่เป็นหิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมีบางส่วนที่เป็นไม้บางทีหลังคานะครับ อันนี้ก็อาจจะสร้างด้วยไม้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินดู รอบๆปราสาทกันนะครับ เรามาดูกองหินที่อยู่ ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของ ตัวปราสาทนะครับ ผมสังเกตเห็นว่าหินที่กองอยู่นี่เป็นหินทรายทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีลาย แกะสลักที่สวยงามนะครับ ดูอย่างเช่นก้อนนี้นะครับ ละเอียดมากนะครับ ก็ไม่ได้นำขึ้นไปบูรณะนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่า ชิ้นส่วนส่วนใหญ่มัน มันหายหมดนะครับ มีแต่หินทรายนะครับตรงนี้ไม่มีศิลาแลงเลย นะครับ อันนี้น่าจะเป็นครกนะครับไม่น่าใช่วัตถุโบราณนะครับ หินที่ผ่านการเจาะรู ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จะมี สระน้ำอยู่นะครับ ก็จะเป็นสระน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับ หรือว่าทำพิธีกรรมของตัวปราสาท นะครับ ปัจจุบันก็ มีสภาพอย่างที่เห็นนะครับ เพราะว่า ชาวบ้านก็ลุกล้ำเข้ามาในเขตสถานที่พอสมควรนะครับ ถึงแม้อโรคยาศาลาจะเป็นปราสาทขนาดเล็กนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า น่าจะเป็นปราสาทที่สำคัญพอสมควรนะครับ เพราะว่า เป็นปราสาทที่ อยู่ใกล้เขาพนมรุ้งมากที่สุดนะครับ เท่าที่ผม รู้นะตอนนี้นะครับ เห็นได้ว่าหินก้อนนี้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มี เดือยนะครับ ไว้สอด อะไรสักอย่างนะครับ อาจจะเป็นที่ตั้งเทวรูป ก็ได้นะครับ หินที่กองกองอยู่หน้าผมเนี่ย มีส่วนสำคัญทางโบราณคดีมากนะครับ ดูหินแต่ละก้อน ตรงนี้มีร่องด้วยนะครับ ที่ตั้งแท่นสักการะนะครับ หรือว่าโยนีนะครับ ตรงนี้ มีสอง อันนะครับ เป็นปราสาทที่ ไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยมีใครดูแลรักษาเท่าไหร่นะครับ จะเห็นจากเศษขยะ นะครับ ที่ทุกคนเอามากิน แล้วก็ไม่มีใครเก็บ นะครับ ก็ช่วยกันเก็บรักษาเถอะครับ